มาครับผมตอนนี้เกมก็ได้ทำการอัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งอัปเดตในรอบนี้นะครับเป็นอัปเดตเกี่ยวกับอีเวนต์คริสต์มาสนั่นเองนะครับทุกคนเราจะมาดูกันนะครับว่าจะมีผลอะไรอัปเดตเข้ามาใหม่บ้างนะครับจะมีอะไรอัปเดตเข้ามาใหม่บ้างนะครับแต่ก่อนอื่นขอเก็บผลน้ำแข็งที่วางตัวนี้ก่อนเลยละกัน
ซึ่ง มา โอเค
ถ้าจำไม่ผิดนะครับผลก็น่าจะเป็นผล snow นะครับที่อัปเดตเข้ามาใหม่เนาะส่วนผลประตูนะครับแล้วก็ผล soul หรือว่าผลวิญญาณเนี่ยนะครับทำการ revamp ใหม่นั่นเองนะครับ
โอเคผลใหม่คือผล snow จริงด้วย
ราคาถ้าเกิดจะให้ผมเดาก็ประมาณสองล้านสี่นะครับทุกคนโมเดลผลประตูโคตรสวยผลประตูเนี่ยยังเปลี่ยนชื่อจากดอกเป็น
เฮ้ย และ
portal นะครับและเลเวลของผมในตอนนี้ก็กลายเป็นไม่
และ
max แล้วนะครับโอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ผมว่าจะไปดูเกาะใหม่สักหน่อยแล้วกันนะครับก่อนอื่นเราไปเอาเรือก่อนเลยดีกว่านะครับเราก็จะทำการซื้อเรือเป็ดนะครับเพราะว่ามันน่าจะเร็วที่สุดแล้วนะครับเท่าที่ผมมีนะตอนนี้ครับคือสิ่งที่ผมกำลังสงสัยอย่างเดียวคือทางไปเกาะใหม่มันไปทางไหนนะครับคือผมก็ยังไม่รู้นะเพราะ
โอเค รับ
sneak peek กับผมไม่ได้ดูเลยแต่ว่ามันก็คงอยู่ในนี้แหละลูบๆคลำๆไปเดี๋ยวก็เจอแต่ว่าผมคิดว่ามันน่าอยู่แถวๆเกาะโฮเค้กนะครับสำหรับเกาะใหม่ในทะเลที่สามแบบเกาะห่างไกลกันมากเลยเดินทางโคตรลำบากโอเคครับตอนนี้เราเข้าสู่ขอบเขตของเกาะโฮเค้กเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเฮ้ยตอนนี้เราก็เจอเกาะใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงเกาะใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแบบโคตรสวยให้บอกตามตรงสำหรับธีมคริสต์มาสนะครับเป็นอะไรที่ผมชอบมากอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูอีเวนต์กันดีกว่าว่าอีเวนต์มีอะไรบ้างวะตรงนี้ก็มีเอลนะครับเขาให้แลกอะไรอ๋ออันนี้แลก
เอง เนาะ บาก สำหรับ ตรง
fragment ได้พี
เอ็น
ซี ตัวนี้เหมือนจะเป็นแลก re stat นะครับคูณสองแล้วก็รีเผาเนาะอีกตัวนะครับก็จะเป็นการให้แลกของอีเวนต์นะครับหรือว่าของ
ส่วน
limited นั่นเองนะครับปีหนึ่งมาครั้งหนึ่งนะครับส่วนของพวกนี้นะครับก็จะมีเรือแล้วก็หมวกแล้วก็อ่าหมวกนี้จะเป็นหมวกซานต้าแล้วก็หมวกเอลนะครับแบ่งแยกกันเป็นสองประเภทเนาะโอเคครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการเข้ามาในเซิร์ฟวีเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทำการไล่น้องๆออกไปนะครับเพราะว่าผมจะฟาร์มเนาะอันนี้คือถ้าเกิดผมบอกให้ออกจากเซิร์ฟวีก็ควรจะออกไปด้วยนะครับเพราะว่าเซิร์ฟก็เป็นเซิร์ฟของผมนะครับก็ควรที่จะให้สิทธิ์ของคนอื่นด้วยนะครับเจ้าของเซิร์ฟนะครับส่วนน้องคนนี้นะครับผมบอกให้ออกจากเซิร์ฟไปนะครับก็ก็ออกไปในทันทีเลยนะครับขอบคุณมากแล้วกันนะครับถ้าเกิดมีอัปเดตให้ฟาร์มเวลหรืออะไรเนี่ยผมก็จะเข้ามาฟาร์มในเซิร์ฟนะครับพอผมฟาร์มเสร็จแล้วพวกคุณค่อยเข้ามาฟาร์มกันก็ได้นะครับหรือไม่ก็เข้าไปฟาร์มในเซิร์ฟหลักเอานะที่ผมพูดแบบนี้ไม่ใช่ว่าอะไรนะครับผมได้ทำการเตะไปแล้วนะครับหนึ่งคนทำให้เขาไม่สามารถที่จะเข้าเซิร์ฟวีผมได้อีกเลยนะครับนอกจากเข้าในลิงก์แต่ในระหว่างนี้นะครับผมก็ได้ทำการฟาร์มซึ่ง
ที่ผม เนาะ
quest นี้นะครับให้เราทำการฟาร์มจากเลเวล สองพันสี่ร้อย ถึง สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากนะครับก่อนที่อัปเดตเนี่ยผมได้ทำการซื้อผลพระมานะครับจริงๆแล้วผมว่าจะใช้ผลพระในการฟาร์ม
ห้า จริง
bone เพื่อไปสุ่มหาที่เสกบอสเคียวแล้วก็ทำการตีบอสเคียวนะครับถ้าจะให้พูดสั้นๆง่ายๆนะครับก็คือทำการหาเคียวนั่นแหละก็ด้วยความที่ผมเป็นคนขี้เกียจครับผมก็เลยยังไม่หาถ้าจะให้บอกว่าไม่หาที่เสกบอสเคียวเลยคงไม่ใช่ครับไม่อยากได้เลยดีกว่าใช่ฮะผมเป็นคนง่ายๆครับอันนี้ที่ผมขี้เกียจหาผมก็ไม่หาดีกว่าและตอนนี้
เพื่อ ถ้า แต่ครับ ครับ ใช่ กว่า
mastery กระบอง smoke ของผมก็อยู่ที่เก้าสิบผมเป็นคนที่ชอบฟาร์ม
เจ็ด
mastery เก็บไว้ครับผมก็ทำการหยิบกระบอง smoke ออกมาฟาร์มด้วยและต่อจากนั้นครับหลังจากที่ผมได้ฟาร์มไปได้สักพักครับไอ้กัปตันมันก็เข้าเซิร์ฟมาซึ่งตอนนั้นผมก็นั่งฟาร์มอยู่ที่โรงเรียนครับในห้องเรียนเลยที่สำคัญไปกว่านั้นครับในคาบเรียนเลยด้วยกัปตันเนี่ยมันก็นั่งอยู่ข้างๆผมด้วยจริงๆแล้วผมว่าผมจะไปดักตีมันตั้งแต่ยังไม่ลงเรือเลยด้วยซ้ำแต่ว่าก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายมากเพราะตอนที่ผมได้เจอตัวไอ้กัปตันเนี่ยผมเจอแค่เรือจอดอยู่และกัปตันมันขึ้นเกาะมาแล้วเว้ยแล้วต่อจากนั้นครับผมกับไอ้กัปตันเนี่ยก็ได้ไล่ตีกันอยู่สักพักแล้วครับแต่ไอ้กัปตันเนี่ยมันดันไม่เห็นผมครับเพราะว่าบอกว่าผมตัวเล็กเกินไปก็เลยกลับร่างเดิมครับทำให้ผมมันไล่ตีมันง่ายกว่าเดิมอีกแล้วก็สามารถจะเก็บไอ้กัปตันไปได้ครับต่อจากนั้นครับผมก็ได้ฟาร์มมาเรื่อยๆครับแล้วก็ได้ใช้เคียวเกี่ยวข้าวฟาร์มด้วยนะก็ด้วยความที่มันมีอัปเดตใหม่นะครับมันก็มีโค้ดใหม่มาด้วยนะครับซึ่งโค้ดเนี่ยก็
ด้วย ซึ่ง และ และ จริง เพราะตอน มัน มัน และ แล้วก็
หนึ่งชั่วโมงครึ่งกันเลยทีเดียวเชียวเป็น
ได้
อี เอ็กซ์ พี คูณสองนั่นเองนะครับและในระหว่างที่ผมฟาร์มนะครับผมก็ได้เอาแต่คิดว่าเมื่อไหร่เราจะฟาร์มตันสักทีนะครับเพราะผมเนี่ยอยากใช้ผลประตูมากๆเลยอยากลองดูนะครับว่าเอฟเฟกต์มันเนี่ยจะกระทบกระทั่งกับโทรศัพท์ผมหรือเปล่าแต่ก็เป็นว่าต่อจากนี้ครับก็ไม่มีอะไรมากเหมือนเดิมครับมันก็แค่การฟาร์มไปเรื่อยๆว่ารับ
นั่นก็ แบบ
quest ฟาร์มรับ quest ฟาร์มแบบนี้วนซ้ำๆไปเรื่อยๆครับเพราะฉะนั้นครับไม่พูดมากครับตอนนี้เจ็บคอเจ็บคอจริงนะครับไม่ใช่มุกและนั่นก็เป็นหนึ่งในสาเหตุนะครับที่ทำให้ผมพูดออกมาแบบสไตล์การพูดอาจจะเปลี่ยนนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเจ็บคอนั่นเองครับโอเคตัดภาพไปกันเลยดีกว่าแต่ในระหว่างนั้นครับก็เหมือนจะมีช่วงเวลาอีเวนต์เข้ามาครับก็จะให้เรามายืนในวงกลมนะครับและต่อจากนั้นนะครับก็จะมีกล่องตกลงมานะครับและต่อจากนั้นครับกล่องมันก็จะดิ้นๆนะครับพอมันดิ้นเสร็จแล้วมันก็จะเปิดออกพอเปิดออกมันก็จะกลายเป็นกล่องเล็กแบบนี้เลยนะครับอีเวนต์นี้เนี่ยก็จะได้เป็นผ้าคลุมนั่นเองนะครับและหลังจากที่ผมเปิดไปนะครับผมก็ได้เป็นผลช็อปช็อปมาครับส่วนไอ้กัปตันเนี่ยมันก็ได้เป็นผลแสงและด้วยความที่ผมยังไม่มีผลแสงผมได้ทำการขอกับไอ้กัปตันมาครับและต่อจากนั้นครับหลังจากที่ผมขอเสร็จผมกำลังจะเก็บเข้ากระเป๋าแต่ผมก็เอออะไรไม่รู้ครับกดกินเฉยเลยและผมก็ได้อึ้งแดกอยู่สักพักในใจเนี่ยก็ได้คิดว่าผลพระกูหายไปแล้วและพอผมลองกดใช้ผลแสงดูมันก็ได้เปลี่ยนจากดาบกลายเป็นหอกแสงแทนขอบอกก่อนนะครับว่ามันเป็นอะไรที่แบบเท่มากๆเลยนะครับจากดาบธรรมดาธรรมดาเป็นหอกแสงเฉยเลยซึ่งมันเท่กว่าหอกน้ำแข็งเยอะเลยครับและต่อจากนั้นครับด้วยความที่ผมไม่มีธุระอะไรกับผลแสงครับทำให้ผมมันกินผลประตูเข้าไปแล้วก็ใช้ผลประตูฟาร์มแทนครับจากเราไปเจอคลิปใน
เพราะ อันนี้ เขา และ ซึ่ง ครับ ซึ่งครับ เนื่อง
TikTok มาเว้ยว่าผลประตูมันฟาร์มง่ายขึ้นผมเนี่ยก็ได้ใช้ผลประตูฟาร์มไปจนเลเวลตันนะครับตอนนี้ผมก็รอแกล้งให้กัปตันอยู่แล้วพอไอ้กัปตันมันออกมาจาก safe zone เนี่ยผมก็ได้ไล่ตีมันนะครับแต่ว่าผมเนี่ยโดนมันตีแทนครับผมไม่สามารถที่จะเข้าไปใกล้มันได้เลยครับเวลาที่มันตีอยู่เนื่องจากไอ้กัปตันเนี่ยมันได้ใช้ bug หมัดใหญ่ครับหรือว่ามันเป็น bug ของผลพระนั่นแหละนะครับแล้วต่อจากนั้นครับด้วยความที่ผมก็ทำอะไรไม่ได้ครับผมก็ได้ว่าไปที่เกาะปราสาทใหญ่ใจกลางทะเลครับต่อจากนั้นครับผลประตู skill อยู่ๆมันก็พุ่งผมก็ได้งงแดกเลยครับพุ่งได้ด้วยเหรอวะและด้วยความที่ผมก็รู้เลยครับว่ามันต้องเป็น skill ที่แบบกดธรรมดาแน่ๆผมก็เลยลองพุ่งเล่นสักหน่อยละครับและที่ผมมาที่เกาะปราสาทเนี่ยก็เพราะว่าผมจะมาเอาขาไฟ วี สอง นั่นเองนะครับแล้วก็เพราะว่าตอนที่เกมอัปเดตเนี่ยเหมือนมันจะมี sneak peek บอกนะครับว่าไฟเนี่ยนะครับทำการ
ขา
re skill ใหม่ และต่อจากนั้นครับผมก็ได้กลับไปที่เกาะใหม่เพื่อที่จะฟาร์ม mastery นั่นเองครับแต่ก่อนที่จะฟาร์ม mastery ครับเราได้ขาไฟมาใหม่แล้วก็ยังคงไปป่วนในกัปตันเหมือนเดิมครับเอาเป็นว่าเรามาดู
มา
skill ของขาไฟ วี สอง กันหน่อยดีกว่า skill Z ครับก็จะเป็นการกระโดดเตะไปเหมือนเดิมเลยครับแต่ว่าก็เพิ่มเอฟเฟกต์หมุนๆมานิดนึงจากปกติมันจะไม่หมุนเยอะขนาดนี้
ส
skill X ครับก็จะเป็นการเตะลมออกไปเหมือนเดิมเลยเพิ่มเติมคือมันจะแหลมกว่าเดิม skill C ครับก็จะเป็นการกระโดดแบบตีนเตะรัวๆพอถึงขีดจำกัดแล้วมันก็ทำการตีนฟาดลงมาและ skill Z ตอนเปิดไฟครับเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือติดไฟและส่วน
มังนะ ส่วน พอ มา
skill X ครับก็ไม่มีอะไรมากครับสวยขึ้นอยู่นิดนึงแต่ก็มันจะมีไฟติดอยู่พื้นด้วยนะเวลาเตะออกไปนะและต่อจากนั้นครับ skill C ครับจะเป็นการแบบเตะรัวๆเหมือนเดิมพอเตะเสร็จครับมันก็ทำการตีนฟาดลงไปเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือติดไฟและต่อจากนั้นครับผมก็ได้นั่งฟาร์มผลประตูอยู่สักพักครับและตอนนี้ก็ใช้ได้ทุก skill แล้วครับแล้วเราจะมาลองดู skill กันหน่อยดีกว่าครับว่าจะสวยขนาดไหนซึ่ง skill แรกมันก็จะเป็น skill Z แล้วพอเรากดปล่อยมันก็ทำการพุ่งออกไปแล้วพอมันโดนมอนมันก็จะ
ครับ
combo แบบชุดใหญ่แบบใช้ประตูมิติ combo พุบพับพุบพับพุบพับอ่าพอพอกูเริ่มหลอนแล้ว
ส่วน skill ที่สองครับเราก็ทำการเข้าไปอยู่ในมิติ
ซึ่งในระหว่างที่เรากำลังเดินอยู่ในมิติมันก็จะ wind walk ด้วยครับ
ไอ้ skill เวนนี่เป็นอะไรที่โกงมากเลยนะ
ส่วน skill C ครับก็จะเป็น skill หนีเมียเที่ยวซึ่งพอเรากดใช้เนี่ยมันก็จะเหมือนประตูไปไหนก็ได้ของโดเรมอนซึ่งสามารถที่จะ
ซึ่ง
warp ไปไหนก็ได้ตามใจชอบแต่ก็ไม่สามารถที่จะ
ชอบ
warp เข้าไปอยู่ในใจเธอได้อยู่ดีเฮ้ยพูดแล้วเศร้าขอไม่เล่าดีกว่าครับ
เอาเป็นว่า skill ต่อมาก็จะเป็น skill F ละกันครับ
ส่วน skill F ก็จะเป็นประตูมิติแบบนี้เลย
ซึ่งพูดได้คำเดียวเลยนะครับว่าเอฟเฟกต์มันสวยจัดอ่ะ
โอเคโอเคพอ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 มึงจะเวอร์เกินไปแล้วนะ
ซึ่งพอเราวิ่งเข้าประตูมิติอีกด้านมันก็จะไปโผล่อีกประตูมิติอีกด้านหนึ่งครับ
และ skill นี้แหละครับเป็น skill หากินในการฟาร์ม mastery ของผลประตูเลยก็ว่าได้
ส่วน skill สุดท้ายครับก็จะเป็น skill V ครับ
และนี่คือเอฟเฟกต์ขั้นสุดยอดแล้วนะเว้ย
เราจะมาดูกันนะครับว่าโทรศัพท์เราจะบึ้มหรือจะรอด
เฮ้ยพูดแล้วเศร้าอ่ะโทรศัพท์คุงสู้เขานะโอเคพอพอกูรู้สึกว่าทุกวันนี้กูเริ่มไปแล้วนะเว้ย
โอเค หมายถึงสมองสมองกูเนี่ยไปหมดแล้ว
แต่เดี๋ยวหาที่ใช้ก่อน
skill V พอเรากดใช้นะครับมันก็ทำการสร้างลูกกลมๆออกมาแล้วก็ดูดเข้าไปในประตูมิติแบบเบิ่มๆ
เดี๋ยวนะโทรศัพท์คุงนายยังรอดอยู่ใช่ไหม
นี่เอฟเฟกต์ขั้นสุดยอดแล้วนะโทรศัพท์คุงยังไหว
แต่เดี๋ยวเดี๋ยวข้างล่างมันแปลกๆว่าเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะมึงเนี่ย
ซึ่งบอกตามตรงเข้ามาในมิตินี่แบบโคตรสวยเลยอ่ะ
ส่วนวิธีออกไปครับให้เรากระดึบกระดึบกระดึบขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็จะเจอกับบ่อประตูมิติเอ่ออะไรลูกไข่นี่มันอะไรวะเนี่ย
แต่โหแบบแบบแบบโคตรโคตรเจ๋งเลยจะจะจะเพิ่งปิดใจเย็นกูดูอยู่กูดูอยู่
ซึ่งพอเราอยู่ในประตูมิตินะครับมันก็ทำการลด mana เราไปเรื่อยๆแบบแดกไปเรื่อยๆเลยอ่ะ
แต่พอเราอยากออกครับก็ให้เราใช้ตีนลอยได้กระโดดไปตรงกลาง
แบบว่ากระโดดออกไปทางใจกลางประตูมิติอะไรเงี้ยพอพอหมดสนุกแล้วมึงอ่ะกลับไปฟังน้ำเสียงแบบเศร้าๆเหมือนเดิมซาน้องลาก่อนหลังจากที่ผมได้รีวิว
โอเค และหลัง
skill เสร็จแล้วผมก็ได้เดินมาคุยกับมิสเตอร์กัปตันที่ Port Town เพื่อที่จะให้มิสเตอร์กัปตันเนี่ยส่งเราไปที่โลกสองครับ
แล้วพอเรามาถึงที่โลกสองครับ
ครับแล้วก็ไม่รอช้าครับไปคุยกับมิสเตอร์กัปตันเพื่อที่ต่อเรือกลับไปที่โลกหนึ่งแต่พอเรามาถึงแล้วครับแล้วก็ไม่รอช้าครับมุ่งหน้าไปที่เกาะ jungle และผมที่เห็นคนยืนอยู่ผมก็ได้ทำการดึงเข้าประตูมิติไปซะเลย
เพื่อที่จะให้เขาได้ชมความสวยของประตูมิติแบบอย่างเต็มรูปแบบอะครับ
แล้วต่อจากนั้นครับ
เหมือนว่าเขาจะมาขอ
ขอผลปีศาจผมเฉยเลยอะ
ซึ่งประมาณว่าแบบขอให้ซื้อถาวรอะไรเงี้ย
ซึ่งผมก็ไม่รู้หรอกครับว่านี้มันใช่จริงหรือเปล่า
เพราะผมเองก็ตกภาษาอังกฤษครับไม่ค่อยจะเข้าใจภาษาอังกฤษเท่าไหร่
แต่ถ้าจะให้คนโง่อย่างผมแปลทีละตัวก็น่าจะประมาณนี้แหละครับ
ซึ่งตอนที่ผมจะสุ่มผลให้เนี่ยเขาบอกว่าเขาอ่อนแอแต่ว่าจริงๆแล้วเลเวลตั้งสามร้อยเลยนะเว้ย
ครับ ซึ่งกูก็ไม่รู้นะครับว่าคนพวกนี้มันต้องการอะไรกันแน่
ผมก็ได้ทำการสุ่มผลจากลุงแอดมินให้เขาสักหน่อย
ซึ่งผลที่ผมได้ก็เป็นผลสไปซ์
ทีแรกก็ว่าจะให้อยู่หรอกนะแต่ว่า
พอผมโยนผลปีศาจให้แล้วมันก็เฮ้ can you buy me
แล้วคือมึงไม่เก็บผลปีศาจด้วยเนี่ยนะ
แล้วก็ด้วยความที่กูนั้นตกภาษาอังกฤษเป็นอย่างมากครับกูเลยทำการเก็บผลปีศาจคืนมาแม่งเลย
โยนให้และไม่เก็บพิมพ์หาเลยเรื่องมากชิบหายว่ะ
แล้วต่อจากนั้นครับน้องแกก็ฝากข้อความมา
ผมก็ไม่รู้หรอกครับว่าไม่ต้องการอะไร
ที่แรกก็คิดว่าต้องการผลปีศาจกูผลปีศาจให้แล้วมึงไม่เอา
ผมก็เลยสงสัยไปครับว่ามึงต้องการเหี้ยอะไรจากกู
ส่วนผลหนามนะครับผมไม่ได้ให้มันแล้วผมไม่ได้ให้คนมือใหม่ที่อยู่ด้านหลังแทน
เนื่องจากแม่งเรื่องมากโยนให้เสือกไม่เอา
และต่อจากนั้นผมก็ได้มุ่งหน้าไปโลกสามเพื่อไปรีเผ่าจาก candy ที่ผมเก็บมาได้เผ่าที่เราได้นั้นก็เป็นเผ่า
ซึ่ง
Shark Man ครับเป็นเผ่าฉลามนั่นแหละครับแล้วผมก็ได้ไปยืนรอเก็บกล่องที่เราเปิดได้ในรอบนี้ก็เป็นผล
ซึ่งกล่อง
love love ครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับมีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้เพราะว่าผมเจ็บคอปีใหม่นี้นะครับขอให้ทุกคนเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
สำหรับ กับ